ตัวปฏิจจสมุปปนธรรมคือธรรมที่เกิดแต่เหตุเนี่ย เป็นคำคำเดียวที่ถูกขยายออกมาเป็น อิทัปปัจจยตาและปฏิจจสมุปบาท ปฏิจจสมุปปนธรรมคือธรรมที่เกิดแต่เหตุ เกิดแต่เหตุยังไงพระองค์บอกว่าเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี อิมัสมิงสติอิทังโหติแปลว่าเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี อิมัสสุปปาทาอิทังอุปชติเพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น นะอิมัสมิงอสติอิทังนโหติแปลว่าเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มี อิมัสสะนิโรธาอิทังนิรุชติ เพราะการดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไปสี่บรรทัดโยมจำให้ได้ จำให้แม่นเพราะนี้คือสิ่งที่ตถาคตได้ตรัสรู้ อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ นะ เพราะการรู้อิทัปปัจจยตา สี่บรรทัดจำภาษาไทยก็ได้ นะเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี เพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น ถ้าสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีเพราะการดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป ใครใคร่ครวญสี่บรรทัดนี้ได้เป็นโสดาบัน เห็นไหม อ่า แค่สี่บรรทัด โสดาบันเนี่ยเขาจะพิจารณาว่าเพราะอะไรมีอะไรจึงมีเพราะอะไรเกิดอะไรจึงเกิดเพราะอะไรไม่มีอะไรจึงไม่มีเพราะอะไรดับอะไรจึงดับแค่นี้เองเห็นไหม โยมรู้แจ้งแทงตลอดซึ่งสี่บรรทัดนี้ชื่อว่าเป็นผู้ฉลาดในปฏิจจสมุปปนธรรม นะ ฉลาดในธรรมอันเกิดแต่เหตุอาศัยเหตุ และพระองค์ก็ขยายต่อยะทิทัง แปลว่าได้แก่อะไร อวิชชาปัจจยาสังขาราเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลายสังขารปัจจยาวิญญาณังเพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณเพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูปเพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะเพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะเพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาเพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปทานเพราะมีอุปทานเป็นปัจจัยจึงมีภพเพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติเพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน การเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ นี่เป็นปฏิจจสมุปบาทสายเกิด สายเกิดขึ้นของความแก่ความเจ็บและความตาย แล้วก็ทรงตรัส ปฏิจจสมุปบาทสายดับของความตาย นะ เพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเทียวจึงมีความดับแห่งสังขาร เพราะมีความดับแห่งสังขารจึงมีความดับแห่งวิญญาณเพราะมีความดับแห่งวิญญาณจึงมีความดับแห่งนามรูปเพราะมีความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งสลายตนะเพราะมีความดับแห่งสลายตนะจึงมีความดับแห่งผัสสะไล่มาจนกระทั่งชาติดับชรามรณะ โสกปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้น ศาสดาตรัสรู้ตรงนี้ นะ นั้นพระพุทธเจ้าสอนอะไรพระพุทธเจ้าสอนตรงนี้ นะ เป็นธรรมะที่เป็นโลกุตระว่าเฉพาะด้วยเรื่องสุญญตา